สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดแชทลับตองอดีตพระกาโตะคุยอะไรกันก่อนพลอดรักที่สันเขื่อนจากกรณีที่มีเรื่องราวสุดฉาวระหว่างตองหรือสีกาตองกับอดีตพระกาโตะแอบมีความสัมพันธ์กันก่อนที่เรื่องราวนี้จะถูกแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เป็นที่จับตามองของสังคมและวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มีแชทลับจากแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มีการสนทนากันระหว่างแชทที่ถูกตั้งชื่อว่าขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองและคุณพระซึ่งสนทนาพูดคุยคล้ายกับพระและสีกาซึ่งมีบางประโยคของข้อความบางช่วงบางตอนที่ระบุคำว่าเจริญพรแต่จากการสนทนาของแชทมีลักษณะการนัดพบกันในช่วงเวลากลางคืนซึ่งภายในแชทวันที่เจ็ดเดือนสองนั้นช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีมีการสนทนาว่าให้อีกฝ่ายซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสีกาเข้าไปรับที่วัดแล้วหลังจากนั้นแชทก็เงียบไปต่อมาวันที่แปดเดือนสองโทรคุยกันอีกครั้งในช่วงเวลา สองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนอกจากนี้ยังมีแชทที่บอกรักกันและพูดคุยกันถึงเรื่องการโอนเงินให้กันอีกหลายครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ